ได้สีขาวให้ได้ไหมครับ ขออนุญาตครับ ท่านตำรวจท่านพี่ๆตำรวจคนไหนให้ผมผูกด้ายสีขาวให้ไหมครับ ไม่มีอะไรครับเป็นด้ายสีขาวเฉยๆแทนความบริสุทธิ์ของพวกเรา ผมไม่ได้มาชุมนุมวันนี้ผมแค่เดินผ่านมาแล้วผมเห็น ว่าทุกคนเป็นคนเหมือนกันรับสิ่งเดียวๆกันเกิดขึ้นมาเหมือนกันเราไม่มีความแตกต่างกันเลย ดังนั้นผมขอร้องให้พี่ๆทุกคนหยุดคุกคามประชาชนผมขอใช้ด้ายอันนี้ไม่มีอะไรเลยพี่ๆจะค้นตัวผมเลยก็ได้ผมแค่ขอผูกที่ตรงนี้ไว้ได้ไหมครับ จากลูกจากหลาน คุณพี่เชื่อผมไม่มีอะไรเลย คุณพี่ยื่นข้อมือมาผมขอผูกให้ ได้ไหม ไม่ได้ในฐานะของตำรวจไม่ได้ในฐานะของเด็กๆในฐานะของคนคนหนึ่ง ที่ผมก็เป็นรุ่นลูกพี่ ได้ไหมครับ
พี่ไมเตี้ยนนิดนึงโอเค
ผมจะไม่แตะตัวพี่ก่อน ผมแค่ขอให้พี่ยื่นมือมา ผมมีด้ายสีขาวเตรียมมาเยอะมากเลย ไม่มีอะไรเลยไม่มีความรุนแรงเลย ไม่มีความรุนแรงเลยครับ ขอผูก
โทษนะโทษนะขอโทษขอโทษ
ให้มันเป็นตัวแทน ทุกคน นักข่าวบันทึกภาพอยู่ ให้เขาเห็นว่ามันไม่มีอะไร พี่มาที่นี่พี่ต้องการให้ทุกคนปลอดภัย ผมก็เหมือนกันผมต้องการให้ทุกคนปลอดภัย รับได้ไหมครับ
ยืนนิ่งยากให้หายใจนะครับไม่ใช่ไม่หายใจนะครับ ถ้าไม่หายใจช่วยไม่ได้นะครับ
พี่พี่นักข่าวขอทางหน่อยครับ
โอ้ยขึ้นไม่ได้
ให้ผมผูกได้ไหมครับ ผมขอ ถ้าไม่ผูกผมจะวางเอาไว้ได้ไหมครับ พี่พี่หลบหน่อยครับพี่พี่อย่าไปเบียดพี่เขาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาเจ็บ
เอาหลบ
วางเฉยครับ
โอ้ย โอ้ย ล้มหรือเปล่า
ไม่เป็นไรถ้าวางกับพื้นวางไปพี่หลังไม่ค่อยดี
ใจเย็นๆค่ะ เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้เกาะหลังหนูไว้
ให้ผมผูกได้ไหมครับ
เดี๋ยวพี่ขอออกก่อน
เกาะเกาะไหล่หนูไว้
ถอยถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อย
ให้ผมผูกได้ไหมครับ ถ้าได้ตอบได้ครับ ผมเข้าใจครับ วันนี้ไม่เป็นไร แต่วันหน้าพวกผมหวังว่าพวกพี่จะมายืนข้างๆพวกเรานะครับ
เข้าได้ไหมคะเชิญค่ะ มาเข้าไหมเอาพี่ได้หลบให้เอาผัดกันเออเอาไปไปไปเข้าไป ตอนนี้มี เอ่อ เยาวชนเป็นผู้ชายนะคะเออคือมาแสดง ความบริสุทธิ์ใจโดยการขอผูกริบบิ้นขาวโดย กับข้อมือของเจ้าหน้าที่ ตำรวจแต่ว่า
พี่ต้องเข้าใจว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังยืนเฉยไม่ได้ตอบสนอง
โปรแกรมเมอร์เนาะวันๆพิมพ์แต่คอมพิวเตอร์
ดังนั้นก็ น้องจึงใช้วิธีผูกเป็นโบแล้วก็วางที่
เราบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ที่เท้า
ขอบคุณนะครับที่เข้าใจ
ครับ
วันนี้คนแรกเลยครับคนแรกเลยครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้คือแอดไม่เห็นภาพนะคะ
ไม่ว่าพี่จะเป็นใคร ไม่ว่าพี่จะอยู่หน่วยไหน ผมขอบคุณที่พี่เข้าใจพวกผม เข้าใจผม ว่าวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเย็นนี้ในค่ำคืนนี้ ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความสันติ ไม่มีอะไรน่ากลัว แล้ววันหนึ่ง เราจะยืนข้างกัน ในวันที่ประเทศไทยดีขึ้น ผมขอบคุณพี่ๆทุกคนจากหัวใจ ขอบคุณครับ ขอบมือให้พี่ๆหน่อยครับ
เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ที่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยอมให้ผูกข้อมือน้องก็จึงขอจบกิจกรรม แล้วก็ได้เดินแยกย้ายออกมาตอนนี้